สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพายเป๊ปซี่
อะไรเองทำไมภูมิใจเนี่ย
Family นะคะ
ไปยืนถ่ายตรงนั้นตรงกลางเร็ว
มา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 ทวดเร็ว
วันนี้คุณพ่อก็พาคุณปู่ทองใบนะคะแต่งหล่อมา
ขึ้นมาเลย
ถ่ายปฏิทินนะคะ เป็นการถ่าย
นี่ทวดอยู่นี่ดิไปไหนนู่นอ่ะ
ปฏิทินถ่ายรูปปฏิทินนะคะ
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวจะมีช้างนะตามมาอีก 2-3 เชือกนะคะ
ไอ้ปูพาดให้ดีๆ
วางมือไปปล่อยมือ
นี่ คุณพ่อนี่ก็แต่งองค์ทรงเครื่องเลย
ดารานะคะรวมซุปตาถ่ายปฏิทินนะคะวันนี้ถ่ายรูปปฏิทินนะคะ
แต่งองค์ทรงเครื่องครบเลยคุณพ่อ
วันนี้ก็มาถึงเชือกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคมาต่อนะคะ ตอนนี้ก็มีมาแล้วอีกหนึ่งเชือกนะคะ
ทางโน้นใครมาบ้าง
เอา ได้กล้องด้วยเนี่ยกล้อง
นี่เป็น หนุ่มเสกนะเพิ่มเข้ามา มาอีกแล้วนะ 2-3 เชือก
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนนี้
ชื่ออะไรครับ
เป็นตอนที่แดดแรงมาก
ครับผม
แดดแรงจริงๆวันนี้ นี่ตอนนี้มีมาเพิ่มอีก4เชือกแล้วนะคะ มีมาเพิ่มอีก4เชือกแล้ว วันนี้มาเยอะนะคะ วันนี้ก็มีคุณปู่ทองใบนะคะ มี แซมสัน มีขวัญเมือง แล้วก็มีหนุ่มเสกนะคะ แล้วก็อีก4เชือกที่ตามมา ชื่ออะไรหนูก็ไม่รู้นะ
เอาให้พ่อใหญ่ขึ้นก่อนยัง มาเลยครับขึ้นมาเลยครับ โอ้มันบ่เขางอนบ่เขางอน ถ่ายไปฮะ มาตอนเครื่องอะไรตัวครับ ตอนเครื่องอะไรครับ
เอามาอยู่ตรงนี้ พายทองคำฝากพี่ชาถือก่อน ภาพมันสวยมากเลยไงภาพนี้อยากจะถ่าย ถ่ายแล้วค่ะถ่ายเก็บไปเรื่อย
นี้ก็มาทั้งหมด 9 เชือกนะใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ แต่งตัวแบบโบราณมากเลยเนาะ
แต่งตัวแบบชาวกุยสมัยก่อน
ใช่
ถ่ายคลิปออกเก็บแล้ว
เบนนั่นชื่ออะไรนะตัวผู้หรือตัวเมีย
ปีโด จำชื่อไม่ได้
มีคลิปวันนี้ก็คือย้อนแสง <laughs> ค่อนข้างที่จะย้อนแสงเพราะว่า แดดออกแรงมาก
ปฏิทินออกมาคงจะสวย
ใช่ ถ้าปฏิทินออกมาก็คงจะสวยน่าดูค่ะ
แท็กซี่ออกมา
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่เข้ากล้อง
โอ้มาเร็ว มาว่ะ โอ้
มากเลย
นี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
หนึ่งสองสาม
คุณพ่อ
ไทยค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจะชูงวงไหมคะ อ่ะ หนึ่ง
ชู
เปลี่ยนท่านะเปลี่ยนท่า
สาม หนึ่งสองสาม
<laughs> คุณปู่ทำอะไร นี่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณปู่ต้องแกว่งงวงนะ เดี๋ยวหลังจากถ่ายตรงนี้เสร็จก็จะเปลี่ยนที่นะไปตรงพระครูประกรรม นะคะหลังจากถ่ายตรงนี้เสร็จ นี่คุณพ่อก็เดินนำเลยนะเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เอาหมูมาเร็ว เดินไปนู่น นู่นเดินตามลาดยางนู่นไปนู่น
นี่ไปแล้ว ตัดไปที่พระครูประกรรมเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่คุณพ่ออยากแปลกต้องแตกต่างนะ นี่เปลี่ยนที่นะเป็นพระครูประกรรมนะคะ
ก่อน เราพ่อ
อ๋อ เดี๋ยวรอคุณพ่อนะ คุณพ่อกำลังเส้นประกรรมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตรงนี้ ก็ เส้นประกรรมเสร็จแล้วนะ คุณพ่อยืนข้างๆเลย
เสียดายมากนะคะ ก็เป็นบรรยากาศ นะคะปฏิทินมาให้ทุกท่านได้รับชม สามนะคะ จะมีเสียงเพลง คนละ
ชุดของคุณพ่อก็คือเด่นเลย <laughs> แต่งเต็มเลย ชุดของ ปู่ทองใบนะคะ เด่นเลย
ขายปฏิทินน่าจะมีแค่เท่าไหร่นะคะบอกว่ามีเท่าไหร่1,000ฉบับเท่านั้นนะคะ
1,000ฉบับ เพียง 1,000 ฉบับเท่านั้น
ก็เองรอเด้อ เราก็ดูเลย จะได้ก็ ปิดบ่ได้ดอก โตบ่ได้ โตอีกปี
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่มีชนงวงด้วยนะ โอเค